โอเคผมก็กล่าวสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับเกม Roblox ใน map Fish กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ก็อยู่กับ อัปเดตใหม่ของ มีอัปเดตเกาะใหม่นั่นเองนะครับผมใน map Fish เนาะก็อัปเดตมาได้ ไม่นานมากนั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็น คลิปตอนช่วงเพิ่งอัปเดตนั่นเองเนาะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็อัปเดต ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เนาะ โอเคผมก็ เกาะที่จะไปเนี่ยก็เป็นเกาะใหม่นี่เองผมก็ตามมาเลยเนาะ ซึ่งเกาะนี้จะเป็นเกาะที่ฟาร์มเงินที่ดีมากนั่นเองนะครับผม นี่ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงใช้ฝั่งที่ถูกทิ้งก็ได้นะนี่ตรงนี้ ก็มันจะอยู่ข้างๆเกาะนั่นเองผมว่าอยู่ข้างหลังเกาะอันนี้เลยเนาะนี่ ข้างหลังอ่าวโจรสลัดมั้งถ้าจำไม่ผิด นี่ให้ มาตรงนี้เลย มันอยู่ข้างๆกับไอ้ตรงนี้นะจำง่ายหน่อยเนี่ย ข้างๆกับเนี้ยเนี่ยถึงแล้ว จึงจอดไม่ทัน โอเค ก็เกาะนี้เลยนั่นเองผมก็เป็นเกาะที่ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ แล้วก็มีน้ำวนแบบรอบๆเกาะด้วยเนาะมีสายฟ้าด้วย สายฟ้ามันก็จะผ่านมาข้างล่างแบบนี้นะเนี่ยเห็นปะเมื่อกี้ ก็มันไม่โดน damage อะไรเนาะสายฟ้าแค่เป็นเอฟเฟกต์เฉยๆ แล้วก็มีถ้ำใต้น้ำใหม่ด้วยนั่นเองนะผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยัง ไม่อัปเดตอะไรเนาะน่าจะต้องรอ อัปเดตใหญ่ในช่วงวันที่20กว่าๆนี่แหละ นี่ ว่ายลงมาก็ไม่มีอะไรเนาะพี่ลองสำรวจดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็มีแค่นี้เฉยๆเนาะนี่ ประตูนี้ที่น่าสนใจสุดแล้ว พี่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการไปซื้อเบ็ดใหม่หรือว่าจะไปไหนเนาะ นี่นะ ก็ยังไม่มีอะไรนะหินก็ปิดเอาไว้อยู่ แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก โอเคขึ้นไปเลย ก็เหลือ20วันที่จะอัปเดต เกาะนี้ใหม่เนาะ โอเคก็ ซึ่ง ในเกาะนี้เนี่ยก็จะมีอันนี้ด้วยนะนี่ สมุดให้เก็บ 100% ด้วย อยู่ไหนเอ่ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอหาแป๊บ นี่อันนี้ไง ใช่ซึ่งพี่เก็บเกือบครบแล้วนะเหลือแค่2ตัวเองนะ ซึ่ง2ตัวเนี้ยออกยากมากๆนะออกยากกว่าแบบตัวแรงอีกอะ ออกยากแบบโอ้โหโคตรยากอะ เขาใช้เหยื่ออะไรกันนะไม่แน่ใจ แป๊บหนึ่งนะ ขอเหยื่อตกไวแล้วกันนะ เอาเกลือแล้วกันนะเอาเกลือตกปลาเนี่ยนะคือมันก็น่าจะได้แหละมั้ง โอเค เรื่องคลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาตกปลา 100% ในเกาะนี้ด้วยเนาะ ก็ส่วนใหญ่ที่ตกได้ในเกาะนี้ก็จะเป็นพวก รังเหยื่อนะ แค่นี้แหละได้รังเหยื่อถ้าตกก็ได้เกลือนะแป๊บหนึ่งนะทุกคนเสียงมันเบา โอเคปลาไม่สุดเลย โอเคก็ด่านขึ้นเรียบร้อยแล้วแหละนะ ตรงนี้ก็เป็นปลานกแก้วนั่นเองของปลาใหม่ คือสีมันคล้ายๆนกแก้วดีเนาะ ปิ้งโอเคเรียบร้อย บอกภาพแบบเป็นอัตโนมัติแล้วกันนะเพราะแหลกเหลือเกิน นี่ บ้านนกแก้วนั่นเองเดี๋ยวก็ ตก โอเค แล้วก็จะได้พวกแบบนี้นะถังปลานู่นนี่นั่น เก็บขยะปลาทำนองนั้นนะ นี่ โอ้สีทองเลยฮะ เปิดแล้วกันนะ ตกไปก็ตกไปเรื่อยๆนะผมซึ่งเป็นเกาะที่ฟาร์มเงินดีมากนะสำหรับมือใหม่ ตกไม่ได้ยากเลย แต่ถ้าจะมาตกสำหรับมือใหม่จริงๆเนี่ยอย่างน้อยต้องมีเบส 25,000 ที่เกาะ ทางทิศเหนือเลยเนาะ เกาะหิมะ นี่ มันคืออะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอเค อันนี้ก็เป็นปลาสีทองนั่นเองผมเป็นปลาที่แบบ ออกง่ายมากๆเลยนะถ้ามีแบบโชคสูงอะ แต่ถ้าตกธรรมดาก็ออกง่ายเหมือนกันนะใช้เบ็ดแบบ 25,000 นะออกง่ายมาก ตกไปมา10ตัวน่าจะได้มาสัก 2-3 ตัวนะใช่ ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าดวงเกลือ <laughs> โอเคปลาไม่ใช่ปลาดิลังเหยื่อ โอเค โอเคผมก็ จะเป็นตัวระดับ mythic เนาะเขาเรียกว่าตัวระดับ mythic ปะ ตัวระดับสีชมพูอะเนี่ย 75% เลยอะโคตรเยอะ แต่ว่าตกไม่ยากนะใช้เบ็ดสวรรค์ตกไม่ยาก ใช้เบ็ดอื่นอะตกยากมากอะเบ็ดแบบ สีแดงอะตกยาก ตกยากมาก ดิ้นโคตรแรงอะตัวนี้ แต่ตัวนี้มันไม่ค่อยดิ้นแฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน บอกเลยว่าชิลๆตกไป ปิ้งโอเคเรียบร้อย EP ก็ได้เยอะด้วยนะใช่นี่ ตัวมันคุ้นๆเหมือนไอตัวอีเวนต์ในเกาะนั่นเลยอะ เดี๋ยวพี่เทียบให้ดูนะว่าเป็นแบบไหน สักครู่หนึ่งนี่ผมนี่มันปลาตัวนี้เลยนี่ งูลึกโบราณนะซึ่งพี่ก็มีเยอะมากๆนะเดี๋ยวพี่ก็จะไปแจกนี่แหละไม่มีอะไรมาก นี่ โอ้โหอันนี้คือแบบตัวพ่ออันนี้ตัวลูกเลยอะ อันนี้ตัวพ่อ อันนี้ตัวลูกไม่ใช่ <laughs> ได้แหละนะ พ่อลูกกันเลยอันนี้ ก็มันตกไม่ได้ยากเลยนะก่อนนี้คือแบบตกง่ายมากก็เลยมาตกกันด้วยล่ะ มือใหม่ก็ตกได้นะเพราะว่ามันปั๊มพวกแบบ อันนั้นได้นะพวกกล่อง หีบนู่นนี่นั่นนะ มาเดี๋ยวเรามาตกปลา 100% กันผมหลังจากนี้บอกเลยว่าโคตรนาน หาไม่เจออยู่ไหนนะ นี่ป่ะ เนี่ย ตกเดี๋ยวหายากมากๆซึ่งพี่ตกมาเป็นชั่วโมงแล้วนะยังไม่ได้เลย พี่ก็ไปดูมาว่าเขาใช้ขยะตกนะ ซึ่งขยะเนี่ยโชคลบ200นะ มีสวรรค์แบบ150อะแบบ มาดูกันว่าจะได้ไหมใช้แบบนี้ตกแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้บวกเลเวลไปด้วย ปั๊มเลเวลได้ ตอนนี้เคยเวล500เองนะ โอเค เป็น500ก็มีของดีเหมือนกันนะ ก็คือมันจะสับปลาให้ สตันปลาให้ ก็โอเคเหมือนกัน แต่ก็ต้องอันนั้นหน่อย คือต้องกดกึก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  เพราะว่ามันลบไอ้นั่นด้วยนะ ขยะ ปิ้ง โอเค ได้กล่อง ได้รังธรรมดาธรรมดา รังธรรมดาธรรมดา โอเค ผมก็นี่เป็นปลาอีกตัวหนึ่งนะ เป็นตัวใหม่ ก็เป็นปลาคริสตัลนั่นเองนะ ก็สีถือว่าสวยมากๆเลยนะ ปลาตัวนี้ ตกไม่ยากนะ ขายได้ก็แพงอยู่นะ ประมาณ ไม่แน่ใจเท่าไหร่เหมือนกันนะ แต่ว่าล่าสุดก่อนนี้โดนเนิร์ฟที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ แต่ว่าก็ยัง ตกดีเหมือนเดิมเนาะ ใช่ ปรับเงินดีเหมือนเดิม โอเค เฮ้ย ใช่ปะ ใช่ จริงด้วย ไอปลาตัวนี้ไง <coughs> อันนี้เป็นปลาตัวใหม่ นี่ โอ้โห ก็จะได้มา โคตรทุลักทุเล โอ้ ที่สุดก็ได้มาแล้ว อีกหนึ่งตัว ยังเหลืออีกหนึ่งตัวเลยนะ ขอดูโฉมหน้าหน่อยสิ ปลาตัวนี้ปะ ไม่ใช่ ตัวนี้ปะ ไม่ใช่ ตัวนี้ ปลามาฮิมาฮิ ชื่อโคตรกวนอะ นี่ปลาอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นนะ แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ปลามังกร อ่ะ โอ้ย นี่ไง ถือว่าสวยนะ ก็โอเคอยู่นะ ปลาระดับแบบธรรมดาแต่ว่าหายากโคตร <laughs> นี่เรียกตัวนี้อีกเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวแบบไหนเหมือนกัน ไม่เคยเจอ ตกไป โอเคผมตอนนี้เนี่ยพี่ก็ได้แบบครบที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลยปลาตัวใหม่ ปลาตัวสุดท้ายของเกาะนี้ เย้ ปึก โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะได้รับทุ่นลอยน้ำอันใหม่นะ เขาเรียกว่าทุ่นลอยน้ำปะ ก็คือไอ้บับเบิ้ล บับเบิ้ล ตัวใหม่เนาะ บับเบิ้ล ชื่อคุ้นๆเลยฮะ เหมือนบัตเดอร์ครับ เหมือนใน Power มันใน33 Power Go นี่นะปลาทุกตัวก็จะมีบอกด้วยเนาะ ก็มาดูกันได้ ซูมดูเอาแล้วกันนะ ปลาตัวที่หายากสุดกลายเป็น ปลาตัวระดับธรรมดาปลาตัวที่หาง่ายสุดกลายเป็นตัวระดับแบบ mythic นะตัวระดับ rare ก็สวยอยู่เหมือนกันครับปลาในเกาะนี้ โอเคสิ่งที่ได้กลับคืนมาเนี่ยก็จะเป็นไม่ใช่โคมไฟนะ พี่มีแค่โคมไฟ แล้วก็จะเป็นนี่เลย อันนี้มานะก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะ เขาเรียกว่า bubble ใช่ไหม bubble ตกไปก็ไม่มีอะไรมากนะ ไม่น่ามีเสียงปะขอดูหน่อยดิ คือบางอันมันก็มีเสียงนะอันนี้ไม่มี ธรรมดาธรรมดา ธรรมดาแต่ว่าพิเศษ ปิ้งโอเค ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นั่นเองผมตกปลา 100% yeah ก็มาฟังก่อนนี้กันได้นั่นเองนี่ครับผม ก็คือสำหรับคลิปนี้ขอไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเจอกันใหม่ด้วยครับผมบ๊ายบายไปแล้ว จู่ๆเลยทุกคนนะครับผมก็ ยังไม่จบนะเหลือประมาณครึ่งวิ <laughs> โอเคก็ก่อนเนี้ยก็เป็นก่อนที่ดีเหมือนกันนะ ทุกคนเนี่ยสามารถมาได้เนาะ ไม่จะเป็นผู้เล่นก็เก่าหรือผู้ใหม่ เพราะมันฟาร์มเงินดีมากเลยนะแล้วก็มีบั๊กแบบถือของไม่ได้ด้วย งงเหมือนกันนะบั๊กนี้ โอเคก็จบแล้วเนาะคลิปนี้ มีแค่นี้แหละนะก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามด้วยนะครับผม ก็จะอยู่ไปนานๆเลยเนาะช่องนี้ถึงจะลงช้าถึงก็ลงนะครับผม แล้วก็เจอกันจ้าบ๊ายบาย